สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เห็นมีก้อนเมฆเยอะแบบนี้ กระเดาจะนับนะคะ ร้อนมาก มากจนไม่มีคำบรรยายเลยค่ะ ร้อนจริงๆ กระเดาเขมรเตียน กระเดาจะนับ ไม่มีลมเลยค่ะ ดูสิคะ วันนี้บุญล้อมเกี่ยวหญ้า ได้สองพ่วงนะคะเนี่ย ก็เลยมันนอนพัก ร้อนมากๆ กระเดามันตีน กระเดาจะนับแม่เอาบองปูน อากาศร้อนๆแบบนี้คุณวัวก็นอนสิคะ ดูสิคะ สบายเลย ก้อนเมฆเต็มท้องฟ้าแต่ร้อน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  ฝนจะตกหรือเปล่าเนาะถึงร้อนแบบนี้ โอ้ยยับเหมือนตีนเทวดา ทำไมมันร้อนจะหนับร้อนจะหน่อยเท อ้าวลูกแล้วตัวหนึ่ง ตัวน้อยๆ เซน เซนเอ้ย เดี๋ยวหา มองหาแล้ว เซน ได้ยินเสียงเรียก หันหา เออ <laughs> ร้อนมากเลยเซนเอ้ย ไม่ไหวหรอก แม่ขอพักก่อน อย่าเพิ่งหิวเด้อ ร้อนมาก แม่จะเป็นลมแล้ว เนี่ยนอนก่อนนอนก่อนเห็นแม่แม่เขานอนไหม ฝนมาสักทีเถอะเทวดา ร้อน ร้อนจริงๆ โอ้ ถุงปุ๋ยก็ยังไม่ได้เก็บ หลังจากที่หว่าน รอบสุดท้ายรับรวง นี่เลย ตากถุงปุ๋ยไว้ ล้างเสร็จก็ตาก พอฝนมาก็ฝน ไม่หยุดไม่หย่อน พอไม่ตกก็เงียบ ร้อนก็ร้อนกระเดาก็กระเดา ร้อนแบบไม่มีลม เสียงอะไรมันเสียงฟ้าร้อง มันเสียงฟ้าร้องทางทิศตะวันตก เมนบอ คือฟ้ามืดมืด พอตกไหมเนี่ย ตอนนี้ขอนอนปลีพักผ่อนเอาแรงก่อน แล้วค่อยไปใส่หญ้าให้วัวนะคะ น้องวัวก็นอนรอเจ้าของรอกิน คนทาสวัว เสนพูดกันรู้เรื่องตัว ให้นอนคืนก็นอนเนาะเอง ดีดีดีเยี่ยมมาก นอนรอกินก่อน อีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวแม่เอามาให้กิน ใจเย็นๆนะ ถึงยังไม่ถึงเวลา นอนไปเลย โอ้ยร้อนร้อนร้อน เหงื่อแตกท่วมตัวเลยท่านผู้ชม เพื่อนเพื่อน แค่นี้ก่อนนะคะ ขอนอนพัก นอนเปลเอาแรงก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ